I like ทีเล็ก มันเปียกนะเนี่ย <laughs> ลืมเลย
ลืม
ลืมเลย
ลืมเลย
หิวข้าว <laughs> เออคิดไปไกลเลยนะเนี่ย
ฮิว
แหมน่ารักจริงๆ อย่างเงียบลืมเพื่อนใจคอไม่ดีเลย
มีเก่งมาก
เออนี่ถ้าไม่ติดว่าต้องมี meeting work แล้วเนี่ย
ใจ ฉันต่อ อะไร
ชาลีก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่หรอก
ฉันไว้ อบอุ่นหัวใจ ไม่นะ โอ้ you why เก่งมาก
เนาะเก่งคนเก่งๆเก่งนี่เยอะแบบ
ชาลี you know you today very very น่ารัก
I have a gam.
You
Thailand say gam.
game
Yes, now I have gam.
game.
Before 10 day I don't have.
No, your face good. Your face perfect.
Perfect.
Yeah, perfect. Wow.
People say people ตุย
对
People ตุยกันหมดแล้วเนี่ย ได้ด้วยเหรอ
มีเก่งมาก
ได้ด้วยเหรอ ชมตัวเองได้ด้วยเหรออ่ะอาจมองไม่เห็นเส้นบนขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาว ยังมีแสงดวงดาว
จับ
จะ คอยนำทางให้เราก้าวไป โอ้เก่งมากเก่งมาก
มันได้จริงเหรอ
โอเคยังมีแสงดวงดาวยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
อย่าไปดีใจเลยมันผิด
I can I can I can
Yeah yes เออ
I try I can I can I can do it.
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ โอเค
ทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ อาณาจุเก ว้า